สี่สองคนก็เลยเอามาบวกกับหมู่หนึ่งค่ะ นางสมใจนินรัตน์ความสามารถค่ะทำขนมทำกับข้าวทำขนมไทยๆทุกอย่างค่ะ นางเทียนบุรณะยกมือขึ้น ความถนัดนะคะ ร้องเพลง เต้น เต้นรำ อ่านหนังสือ คือแกชอบพาลูกพาหลานร้องเพลง ลูกหลานจะเก่งค่ะคนนี้
อืม
นางทองคูณงามเลิศ
อ่า
ทำกับข้าว พื้นบ้าน ปลูกผัก สวนครัว ปลูกต้นไม้ ทำงานบ้านค่ะ นางอำนวยสุขล้วน
อืม
ความถนัดความสามารถเล่นกีฬา ปั่นจักรยานค่ะ ทำน้ำยาล้างจาน ร่วมกิจกรรมต่างๆ กับเยาวชนและเด็กค่ะ
อืม
นางสาวศิรัญชยาบุญศิลป์ ความถนัดนวดแผนไทยค่ะ
อืม
ทำอาหารกับข้าว ต้มข่าไก่ค่ะกับข้าวที่ชอบทำ กลุ่มนี้ก็มีแค่นี้เลยค่ะ
ครับตรงนี้ครับ